5เนาะตี 5ตี 5กำลังพอดี คนกำลังตื่น คนหลายกว่า ถ้าไลฟ์ตอนเช้าประมาณเท่าไหร่ ประมาณ พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ ตี 5เนาะตี 5ตี 5กำลังพอดี คนกำลังตื่น หมอลำไหมวันนี้เห็นหมอลำไหม หมอลำเอวอ่อนไหม ใส่ชุดแดงโล เงียบจิ๊บเลย สงสัยจะดึกโพดว่ะวันนี้ 3 ทุ่มเลยจ้ะวันนี้ ไลฟ์สดจน 3 ทุ่ม มันดึกดาเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันดึกดาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ที่ดูย้อนหลังให้ดาได้จ้ะเด้อพี่น้อง 3 ทุ่มกว่าแล้ว มาดึกโพดดาวันนี้ เลยดิหมอลำ ใส่ชุดแดงโล่เลยแล้ว แก่นจันทน์ หมอลำฝ่ายหญิง ไปไหนเบิดเนาะพี่น้อง คนหลายกว่า ถ้าไลฟ์ตอนเช้าประมาณเท่าไหร่ ประมาณ หรือยังไงพี่น้อง จะลงดีไหม หาพี่น้องก่อนพี่น้องเอ้ย เงียบจริงๆเลย ทำไงนี่พี่น้อง เข้ามาคุยกันได้จ้ะพี่น้อง ไลฟ์สดเก็บนาที เข้ามาแวะมาคุยกัน มันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีคนมาเลย กับฉันเนี่ย ปกติยังว่ามีเขามาเด้ง ได้คุยเด้งเนาะ วันนี้เงียบตับเลยพี่น้องจ๋า เรียก ยังไม่รู้อนาคตเจ้าของดอก หมอลำชุดแดง แต่ว่าวันนี้มาจนจะ 3 ทุ่มเลยจ้า วันนี้ไลฟ์สดดึกกว่าทุกวันเลยค่ะพี่น้อง หลับกันหมดหรือยังเนาะ ไปแล้วนี่ โอ้ย หรือจะรอไลฟ์ตอนเช้านี้ ตอนนี้ไม่มีคนเลย วันนี้ไม่มีคนเลยจ้า เงียบสงัดเลย คนหลายกว่า ถ้าไลฟ์ตอนเช้าประมาณเท่าไหร่ ประมาณ มันดึกดาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนาะ มาพูดมาคุย มาทำความรู้จักกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ชาวครีเอเตอร์ นี่มันจะได้ สวัสดีค่ะพี่น้อง ชาวครีเอเตอร์ ไปแล้วนี่ ก็ จะรอไหลตอนเช้านี้ ตอนนี้ไม่มีคนเลย สวัสดีค่ะ ไปไหนหมดเนาะ ไม่เห็นสักคนเลย สายเขาก็ไปทำงานเนาะ สายๆ เว้นได้แต่สะท้อน หมอลำฝ่ายหญิงใส่ชุดแดงด้วย ไปทางไหนหมดเนาะ ไม่เห็นจักคนเลยพี่น้อง คน มีแต่แก่นจันทร์ แก่นจันทร์ออกเลยหรือยังไม่รู้ เขามาหาเด้อ แก่นจันทร์ คน หรือไม่ใช่ครีเอเตอร์หรือยังไงพี่น้อง จะลงดีไหม ก็ได้จ้า วันนี้ไม่มีใครเลย แก่นจันทร์ เขาดูวอลเลย์กันหมดแล้ววะ ฮะ วอลเลย์ตีวันนี้ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวเลียว ก็เดี๋ยว มาดึกดาเนาะ 3 ทุ่มวันนี้ 3 ทุ่มแล้ว จะมีใครเข้ามาหรือเปล่าเนาะ วันนี้จะมีคนเข้า พูด ตอนแรกว่าจะลด 10 ไปไหนหมดเนาะวันนี้ ทุ่มเนาะ วันนี้ไลฟ์ 3 ทุ่มเลยวันนี้ พี่น้องจ๋า วันนี้บ่เล่ตีด้านเนาะจ้ะเนาะ สงสัยจะเงียบหรือยังไงพี่น้อง จะลงดีไหม สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่เล่ไทยตีกับประเทศอ้ายดู มีใครเข้ามาเลย นั่งหาวห้วมๆ อยู่คนเดียว หมอลำฝ่ายหญิงใส่ชุดแดงเลย เดี๋ยว มาดึกดาเนาะ 3 ทุ่มวันนี้ เป็นไหน เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไลฟ์ตอนเช้าดีกว่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแค่นี้วันนี้